คุณแม่มันต้องหัก ศูนย์หรอ ถึงมองน้ำตาบ้องเอา กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้มาขอกับคนโสดนะจ้าโสดตัวมากินผู้เดียวเนาะเป็นบ่ล่ะเมนูกลางเดือนที่ได้ยังกินสูแต่ได้ตนเนาะปลากระป๋องจ้ามาได้มากินปลากระป๋องน้ำหอยกับผักแกมหอมกระเทียมพริก แค่นี้ล่ะ กินผู้เดียว ไม่ได้ยากใคร หน่อยเอาไปอุ่นก่อนว่าปลากระป๋องอุ่นก่อนเนาะเป็นสีแสบไปมาแล้วจ้ะเขาไมโครเวฟก้าวเดียว สามสิบวิ โรยลงเลย เมนู คนว่ามีอันจะกินของชีวา คิดอยากไหมจ้ะ คิดอยากปลากระป๋อง กินอย่างง่ายๆเนาะ ปลากระป๋องสองตอน เม็ดหลาย ป๋องน้อยๆสองตอนเออสองตอนมาจ้าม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 าเลยมาเลยจะว่ากันเลยคนละบอกพริก โอ้ยพริกลงไปว่า มาเก็บใส่หลายมาจ้ามาแซ่บน้ำกันปลากระป๋องกับกินได้ด้วยกันล่ะกินคือกันล่ะ ชีวาเลยก่อนอืมพริก กระเทียม หอมแดง อืม อืม รสว่าจัดปันไหน ต้องใส่บักหน้ากับน้ำปลาเพิ่ม บีบบักหน้ามาก่อนแต่เป็นคนกินรสจัด น้ำปลาโรยลงไป กินเข้มพอไหม กินบอกไปไง ไม่ยืนเบิ่งคือ ไม่ยืนข้างหลังไปนี่นี่ไม่ยืนข้างหลังไป กินว่า อย่างซีร่องมึงบอกเหมือนใคร อืม คุณแม่มันต้องหัก ศูนย์หรอ มันจะกว่า แซ่บหลาย กระเทียม กระเทียมเจียว อืม อ่ะไปยังแล้วอยากลอง อ่ะซิมึง ถึงมองน้ำตาบ้องเอา แซ่บปะ แซ่บปะจ้ากินปลากระป๋องเสือแซ่บนี้
บอกแล้ว
โอ้ย ว่าจะกินตัวเอาจะกินอีกบ่ เหมือนเราได้ปลากระป๋องจะตักเนื้อเลย ไปนี้